เอ้ยแต่รู้ไหมวันนี้อะพี่อะเอ้ยพี่โชคดีมากวันนี้พี่ทำงานใช่ไหมแล้วพี่แม่งก็เหมือนกับว่าได้เจอคนที่เขาแบบเออให้กำลังใจดีอ่ะแล้วแบบเออแม่งมันเหมาะคือแบบเหมาะเจาะมากกับการที่แบบพี่อยู่นะตอนนี้แล้วแบบพี่ได้ได้อะไรดีๆจากเขาเยอะเลยอะก็ได้ก็อ่าสรุปง่ายๆสรุปง่ายๆแล้วก็คือตอนนี้อะพี่ตึงไงใช่ไหมตึงหมายถึงว่า
สรุป
เข้าใจ
สถานะทางการเงินนู่นนั่นนี่ตึงใช่ไหม
เออตัน
อืม
เออมันมันไม่ใช่ตันมันตึงอ่าแต่
อืมตึงก็ได้
คือพี่พี่บอกเขาว่าเอ้ยผมตึงไปหมดเลยตอนนี้เนาะทำอะไรก็ลำบากคิดอะไรก็คิดไม่ค่อยออกเนาะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่อ่ะจะต้องอ่าใช้ชีวิตของตัวเองบ้างคือเราไปรับทุกอย่างเข้ามามาหมดอ่ะมันทำไม่ได้หรอกใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออเนี่ยลองวันเนี้ยสมมติว่าอยากกินข้าวมันไก่อย่างเงี้ยแต่พี่อ่ะจิตใต้สำนึกพี่อะพี่บอกไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอว่ะกูต้องกลับไปกินกับข้าวที่กูทำไว้ที่ที่ meal prep ไว้สิบวันเงี้ยเออแต่เขาบอกว่าคือไอเนี้ยมันเป็นสมัยก่อนแล้วที่มันเป็นความคิดพี่สมัยก่อนเพื่อมีชีวิตรอดเว้ยเสร็จทีเนี้ยเขาก็บอกว่าไอเนี้ยมันเป็นวิธีคิดแบบมันไม่สมควรคิดนะตอนนี้เขาบอกงั้นเนาะ
อ่า อืม อ่า
ณตอนเนี้ยพี่อ่ะควรจะอ่ายังไงอ่ะพี่อ่ะควรคิดว่าเฮ้ยวันนี้อยากกินอะไรก็กินดิก็แค่นั้นอ่ะใช้ชีวิตของตัวเองบ้างแล้วแล้วทีเนี้ยมันค่อยๆปรับวิธีการคิดไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะปรับเลยไงเพราะมันปรับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าก็คือเดี๋ยวในอนาคตอ่ะมันก็จะมีตัวเนี้ยเอ้ยครั้งที่แล้วก็ทำได้เราก็รอดนี่หว่าเราไม่ใช่ว่า
หาความสุขเหรอ
อืม
เราต้องทำอย่างนี้เสมอไปเราถึงจะรอดขนาดเราใช้ชีวิตตัวเองเราก็ยังรอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าสำหรับคนที่ฟังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะ
อ่าอ่าสรุปสรุปสรุป
เข้าใจเลยสิ่งสิ่งที่เขาจะสื่อคือแบบก็เขายกตัวอย่างข้าวมันไก่มาได้เข้าใจดี
เฮียอะไรเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมอ่ามันก็คือง่ายๆความง่ายเราทำตัวให้ยาก
เข้าใจไงว่าแบบ ถึงเราจะเสียซื้อข้าวมันไก่มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามันแย่ลงขนาดนั้น
ใช่ถูกก็ประมาณนั้นอ่า
เออ
สรุปยากนะ
ถามว่าเรา
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ
อืมอืม
คือบางทีเราคิดมากเกินไปในบางสิ่งใช่ไหมแล้ว
ปล่อยให้หัวสมองมันไหลไปบ้างเออ
ใช่ให้หัวสมองมันไหลไปบ้างคือไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ทำอะไรที่อยากจะทำบ้าง
กูขอสรุปบ้างได้ไหม
อ่าลองสรุปดิ
เออ
สรุปสั้นๆเลยนะเอาแบบสั้นๆเลย
อ่า
เอออยากแดกข้าวมันไก่
อ่า ไม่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 สรุปไม่
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
จะสรุปว่าอะไรวะเหี้ยข้าวมันไก่ไม่ต้องกวนเลย
โดนข้าวเหี้ย
<laughs> สัตว์เลยโดนข้าวมันไก่แดกหัวไรสัตว์
เออเออเราบอกว่า อย่าตั้งคำถามกับตัวเองถ้าอยากมีความสุข เหมือนกับว่า
อ่าอ่า
ถ้ามึงอยากมีความสุขถ้าทำอะไรมีความสุขให้ทำไปเลย
ใช่ถูกก็คือถ้ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เดือดร้อนใครหรือสร้างสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเรายังสามารถรับผิดชอบต่อคนรอบๆข้างได้เหมือนเดิมอ่ะอย่างพี่ตอนนี้พี่รับผิดชอบหลายคนใช่ไหม
อย่าไป อืม
เออเขาบอกว่าถ้าถ้าเรายังรับผิดชอบคนรอบข้างได้เหมือนเดิมอ่ะแต่ว่าเปลี่ยนอะไรพวกนี้นิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะมันไม่ทำให้เราตายหรอก
อืม อืม
ประมาณนั้น
ก็ง่ายๆชีวิตเราอยากทำอะไรก็ทำแต่ต้องแคร์ดูคนรอบข้างดูอะไรอย่าง แต่อย่าแต่อย่าดูมากเกินไปอย่า
ไม่เวลา ไม่ยุคนี้อะมึงเข้าใจว่ามันอะไรหลายๆอย่างไง
ไป ไม่เข้าใจ
ใช่ใช่พออะไรหลายๆอย่างแล้ว
เราคิดเยอะเกินไปไงในในการจะทำอะไรอย่างหนึ่งอะ
ใช่พี่ก็คิดเยอะอะไรเงี้ยใช่
ทุกวันนี้กูก็เป็นอย่างนั้นนะเอาจริงๆการจะทำอะไรอย่างหนึ่งมัน
ใช่
มันคิดเยอะอะมันคิดเยอะเกินไปอะแล้วมันก็ใช้ชีวิตลำบากมันไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ใช่ อืมถูก
ก็ยิ่งภาระอะไรเยอะๆมันก็ต้องคิดเยอะขึ้นก็เมื่อก่อนกูไม่คิดอะไรเลยพอตอนเนี้ยมีภาระมีการเก็บก็เริ่มคิดเยอะเริ่มอะไรมากมาย
นั่นแหละมันจะเสียความเป็นตัวเราไปไง
แต่นก อืมน่ากูเป็นตัวของตัวเองกูเก่งถูกปะ
อืมโอเคยอมรับ
คุยอะไรวะเนี่ย มึงเป็นคุยเฮียอะไรกันครับ
มานั่งขิงชีวิตตัวเองซะแล้ว
มา
สรุปพี่ขวัญเล่นคอมอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่เดี๋ยว transition เพราะว่าเห็นไหมที่หนึ่งเล่นอาลี
ตัดเมื่อกี้เอาไปเป็นคำพูดคมๆได้
ที่หนึ่งไฟลุกเลย
ได้แต่แต่ว่าอยู่ใน TFT นะ
<chuckles>